ไม่ยอมปิดเพลง
เออซุปเปอร์แมน
อ่ะยิ้ม มีความสุขโอเคค่ะ อ่ะสองนิ้วเลยลูกเร็ว เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปอยู่เร็ว ได้ครับ
รักกัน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  รักกัน รักคุณชาไทย เดี๋ยวเจอกัน
รักจริงกับครูชาไทย
หิวนมหรือเปล่าแม่ก็หิวนมป่ะ ท่านี้ขอท่าที่ท่าหนึ่งเดี๋ยวยืนนะนี่ ยกมือยกมือ แอกแอก
ตอนนี้ก็น่าจะพอดีอ่ะเพราะว่าถึงไม่ต้องประมาณ
บ่ายโมงกว่า
พอดีเนาะ
โตขึ้นหล่อเหมือนพี่ชาไทยนะ โอเคไหมเก่งด้วยหล่อด้วยนะ
มันก็บ่ายสองอ่ะ แต่เป็นครูสอนนั่น
เปลี่ยนท่าไปเลย
เป็นไงชื่ออะไรคะชื่ออะไร น้องเฟิร์สเป็นไงมีความสุขไหม เหรอรักคุณชาไทยไหม ไม่รักครูอุ๊บเหรอ ขอไปหอมคุณชาไทยหน่อยเดี๋ยวให้หอมคุณชาไทยหล่อไหมคุณไทยหล่อไหม หล่อไหมหล่อไหม เอาไหมเอาไปที่บ้านคืนนี้เลยเอาไหมยกให้คืนเลย โอเคสวัสดีครับเจอกันนะคะน้องเฟิร์สนักเรียนฮามายวิทอะคาเดมี่สตูดิโอ
โอเคขอบคุณค่ะ
by คุณชาเก่งมากๆค่ะโอเคนะโอเค
ไม่ร้องนะคุณจะได้กลับไม่ร้องนะ โอเคไหมครับไม่ร้องนะ
เจอกันขอพุทธเจ้ากันขอพุทธไทยขอพุทธไทยกันหอมกัน หอมหอมหอมดูนะหอมหอมกัน อะไรน่ารักหอมกันหอมกัน
ไม่ร้องนะลูกนะ นะเดี๋ยวคุณจะไทยมาใหม่เนาะ
รักไหมรักคุณชาไทยนะเดี๋ยวเจอกัน ได้ลูกชายนะ
โอเค
ใสเสน่ห์เลย
<laughs>